กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมเทซ่าเทซ่าที่ทำให้เช่นเคย วันนี้โอเค อยู่ในแบบอยู่ในเกม Roblox นะในแมปคิงพี ที่ห่างหายไปนานเพราะก็ดูเลเวลสิครับ จากเลเวล0นะ แต่ส่วนใหญ่ก็เล่น Free Fire เหมือนกันนะ เล่นแค่แป๊บเดียว แล้วก็มาฟาร์ม ที่จริงมันผมต้องไปอยู่ map อีกแล้วเกาะริมเส้นเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสุ่มผลปีศาจสักผลหนึ่งแล้วกันเผื่อเจอผลไคโดนะ โอเคตัดไปตอนที่ผมไป สุ่มผลปีศาจเดี๋ยวผมก็บอกด้วยว่าที่สุ่มมันอยู่ไหน โอเคขออภัยด้วยนะเมื่อกี้มีคนเดินตัดหน้าแล้วก็กดตรงนี้ <coughs> กดตรงนี้แล้วก็จะมีตรงนี้นะ นี่ 250,000ใครจะซื้อก็ซื้อถ้าสมมติว่าผมซื้อมาแล้วใช่ไหม ให้ท่านผู้ชมตามผมมานะ ตามผมมาเลยนะ ไปไหนดี โอ้ไก่ทั้งนั้นอะไปแล้ว หยอกหยอก นี่ให้แล้วให้ท่านผู้ชมแบบ ถ้าสมผมจะไม่ใช้ผลบินนะเฮ้ยผมจะไม่บินนะแบบสมมติว่าซื้อมาแล้วใช่ไหมก็ให้ท่านผู้ชมนั่ง แล้วขยายให้พอดีกับจอ คนที่ใช้ผลลูฟี่ก็จะดีอยู่นะ ผมจะใช้ดาบตีเรือทีละนิดทีละนิดเดี๋ยว เรือดิเรือไม่แข็งแรงอะครับดูดิครับ ดูเรือดิครับเรือมันไม่แข็งแรงอะครับเรือจะพังแล้วอะครับแป๊บเดี๋ยวเรือพัง ถ้าอยากพังให้แท้ๆจริงเขาให้กดตรงนี้เว้ย ถ้าผู้ชมดูนะใครอยากทำให้มันพังจริงๆอะ กดตรงนี้ เขากดตรงนี้ เรือมันก็จะพังจริงๆ เดี๋ยว เขาเปลืองเงินปะวะ น่าจะไม่เปลืองนะ โอเคเดี๋ยวผม อันนี้อุ้ยขี้มา เดี๋ยวผมจะไปที่ไอ้ตรง ลานประหารของ เอสเลยนะ ไป เดี๋ยวผมขอหาก่อนเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมหาเองนะผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมไปดูด้วย อาจจะเปลืองเวลาไปหน่อย ไม่หน่อยอะเยอะเลย โอเคตัดไปตอนหาเจอโอเคเจอแล้วอยู่ตรงนู้นนะโอเคไม่ต้องจัดตอนหาเจอละเจอแล้ว แต่เนี่ย ใกล้ๆกับเกาะเวล100ก็เห็นตรงต้นไม้นี้ใช่ไหมแล้วให้ต้องไปตรงนู้นเลยโอเคตัดไปตรงนั้นโอเคมาถึงไอ้ตรงลานประหารของ X แล้วนะ ใช่เขาเรียกว่าลานประหารใช่ป่ะหรือว่าตอนสงครามมาริฟอร์ดอะ น่าจะใช่นะตรงที่สงครามมาริฟอร์ดอะ เออใช่ใช่มั้งนะมั้งนะอย่าโทษผมนะผมบอกมั้งนะ ผมก็จะเวล เดี๋ยวเวลตันผมก็มานี่แล้ว อือ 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 อือฆ่าได้40 ครั้งอีกเหรอวะ โอเคช่างมันละกัน ถ้าท่านผู้ชมมาตรงนี้แล้วให้ท่านผู้ชมแบบสมมติว่าแบบกำลังมาใช่ไหมกระโดดกระโดดกระโดดเห็นบ้านสีฟ้านี่ไหม เข้ามาเลย ไอ้เจ้าคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ยไม่เกี่ยว เจ้าคนเนี้ยไม่เกี่ยวมันคือการรับ quest ตี อันนี้คือเกี่ยวนะ ผมได้แล้วมันก็เลยออกมาเป็นจุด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 แบบนั้นอะ พอรับ quest อันนั้นเสร็จแล้วก็ไปเกาะสวรรค์ อยากมีเรื่องกับที่นี่นิดหน่อย ไปเกาะสวรรค์ไป เอ้ยไม่ใช่เกาะสวรรค์เลย ไป เอ๊ะตกน้ำ อืออืออือโอเค ให้ไปด้านบนอ่ะเขาเรียกว่าเกาะอะไรเกาะลอยฟ้าเกาะลอยฟ้า สำหรับคนที่อยากเล่นจริงๆอะนะ ให้ขึ้นไปเกาะลอยฟ้าแป๊บนึงนะ โอเคเราใกล้จะถึงแล้วนะตัดขึ้นไปตอนด้านอยู่ด้านบนเลยไป โอเคเราขึ้นมาถึงแล้วนะ โอเค พอขึ้นมาถึงเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเจออันนี้ใช่ไหมไอ้ตรงไอ้ตัวนู้นอะตรงนี้ ใช่ไหม พอเราไปตรงนู้นแล้วเราให้มาด้านหลังตรงเนี้ย เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงเนี้ย แหลกแหลกแหลก แล้วมันจะมีคำถามเนี่ย ไอ้เพนไอ้ bird red bird อะ แล้วก็กดรับ quest ไปแล้วก็กระโดดลงไปด้านล่างเลย ระหว่างกระโดดเราก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปก็ได้ เพราะเราต้องไปเกาะทะเลทรายต่อ เพราะมีคน PVP กับไอตัว อะไรวะเราต้องไปหาไวแมนนะไอสโนไวไอสโนอะไรสักอย่างเลยแหละ ไป ไททัน ท่านผู้ชมผมเจอไททันทาซิลาสาลอีติติลาไม่ใช่นะมันคือผลพระนะ ทาซิลาสาลอีเซนเดลา ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมแบบเห็นคลิปคนอื่นใช่ไหม ให้มาตรงแบบให้ไปตรงด้านหลังเนี่ยแบบ อุ้ยแหลก มาตรงด้านหลังเนี่ยแล้วก็เปิดไปตรงแถบตรงนี้ เดี๋ยวเขาแก้บั๊กแล้วใช่ไหม ชิมิ ใช่โอเค น่าจะแก้บั๊กไปแล้ว ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้อีนี่ตรงเสาสองเนี่ยเสาสอง เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เสาที่หนึ่งเสาที่สองแป๊บ แกล้งผู้เล่นใหม่หน่อย โอ้ไม่ได้แกล้งผู้เล่นใหม่มานานแล้ว โอ้ยแหลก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  คราวนี้โจมตีได้ก็คือ โอเค เกือบเดทนะ แกล้งผู้เล่นใหม่นะ เอาปะล่ะผู้เล่นใหม่ เล่นกับพี่ไหมน้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้น้องเอาผ่านไปเลย โอเคเป็นเพื่อนกันก็ได้ โอ้อดแกล้งเลยไปแล้ว ให้ท่านผู้ชมมาเสาอันนี้ตรงเนี้ยมาฝั่ง ถ้ามาตรงเนี้ยก็คือฝั่งซ้ายนะให้กระโดดลงไปตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ประมาณครบๆเนี่ย ให้หามุมดีๆโอเคแล้วก็กระโดดลงมาแล้วก็จะเห็นตรงนี้ แล้วเราก็กดอันนี้เข้าไปเลย ก็กดโอเคแล้วก็จะมีมันให้เราซื้อ 1,000 บาทนะ เอ้ย 100,000 เบลีดิไม่ใช่ 1,000 บาท อ๋อ ไม่ไหวเลย เอาไม่ไหวเลย โอเคตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเงินเสร็จต่ออีกรอบไปโอเคผมตัดมาตอนถึงไอ้นี่แล้ว ก็ กลับมาโดย สะดวกนะสะดวกสบาย นี่ผมจะเดินบนอากาศให้ดูนะ ผมมีพลังจิต ตื้อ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  ไง ผมเดินกลางอากาศได้ดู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  ก็จะเร็วอ่ะนะเพราะที่เดินกลางอากาศได้โอเคมันคือบั๊กของเกม เราจะไม่เล่นกับบั๊กของเกมนะ เนี่ยบั๊กของเกมเนี่ยเดินไปก็ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อ๋อนี่มันจะมีเหมือนจะมีก้อนอะไรแบบ สูงๆอะเหมือนเขาอะโอเค ไปฟาร์มต่อไป นี่ที่ฟาร์มผมก็ที่เดิม ไป สรุปคือไอตัวนั้นมันเกิดช้านะผมก็เลยไปเปลี่ยนเกาะเลย เกาะเวลที่ผมต้องไปสมควรที่จะอยู่นะ ถึงผมมองไม่เห็นพระเจ้าทะเลไม่ทำอะไรกับผมก็ไม่แล้ว มันอยู่ในน้ำเลยไม่มีผิด โอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ผมว่ายน้ำได้เป็นไง ท่านผู้ชมเป็นไงผมว่ายน้ำได้ ดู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 โอ้ยเจ็บ นี่ไงเกาะที่ผมสมควรอยู่ ไปหยุดตรงนู้นดีกว่าโอเคมันมืดแล้วนะ ท่านผู้ชมเห็นไหม เมื่อกี้คือที่ที่เราต้องไปสุ่มผลปีศาจกันนะที่มันอยู่ตรงนู้นนะคะ นั่นน่ะนั่นน่ะอ้าวไม่ใช่นะโอ้โหก็โอ้มันก็จะรูปร่างแบบนั้นนะ เขาชอบทำให้ผมตกใจอ่ะครับ เอามีเกียร์เอ้ย พี่เดี๋ยวเราช่วยให้เอาไป พี่ เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วย กูโดนกูโดนกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ กูชอบเลย กูชอบ เจ็บ เข้าใจไหมว่ากูเจ็บ เข้าใจไหมว่ากูเจ็บ โอ้ยอยู่ใต้ตีนเลย กูจอบ เกียร์สอง ปึ๊บ มาปืนกล ตึ๊บตึ๊บ ฮือกูโดน เฮ้ผมโดนอ่ะ ก็สู้ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยใครเป็นคนปลุกมันขึ้นมาวะ ไม่รู้อ่ะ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  ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ ไม่รู้แล้วอ่ะ ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วอ่ะ ไม่รู้แล้วอ่ะโอ้ยเจ็บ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 มันดันแรงเหมือนกันนะ ก็ดันแรงเหมือนกันนะเนี่ยก็ดันแรงเหมือนกันนะเนี่ยก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ก็เจ็บเหมือนกันนะนี่ ก็เจ็บเหมือนกันนั้นนี่เอาก็ออกไปก่อนโอ้จะตายนะน้าน้อง น้องนะ จะตายเลยนะต้องใช้ความสามัคคีมากเลยนะกว่าจะฆ่าไอ้ตัวนี้ได้นะ ผมตายอีกแล้วนะข้างนอกนะ นิทานอีสปนี้สอนให้รู้ว่า มึงอย่าฆ่าคนอื่นเลยเหี้ย เอา วิ่งดีรออะไรอ่ะ อ๋อไม่ออกอีกอ๋อ อ๋อ มันพ่นพลังขี้ปากใส่เรานี่ว่า พลังขี้ปากนี้มันช่างอะไรกัน เนี่ย มันอะไรเนี่ย พลังขี้ปากนี้มันช่างอะไรกันเนี่ย จักกัดจักกัด โอเคตัดจนผมฆ่ามันเสร็จโอเคได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะน้องๆโอเคฆ่าตัวเดียว ก็นานอยู่นะ ก็ไม่ drop ของอะไรเลยนะ โอเค GG GG ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณที่ทำให้เรามีส่วนร่วม โอเคแล้วลองไปไฟกับเด็กต่อละอ่ะลองไฟเลย โอเคเด็กใหม่ มันคือเด็กใหม่ชัดๆเลยนี่ว่า มาเดี๋ยวเราช่วย ขี้แตกสักนิด อีกนิดนั่นแหละโอเค โอเค ไปแหละเพื่อน ไปแล้วบ๊ายบาย โอเคตัดไปตอนที่ผมไปที่ สุ่มที่กำลังจะไปสุ่มนะไปเกาะวิวสูงก่อนไป โอเคเราเจอเกาะวิวสูงแล้ว ครับแป๊บ มีคนนิสัยไม่ดีอะครับ ไอ้คนนิสัยไม่ดีทิ้งเรือไว้อะ เราต้องช่วยเรือทำให้เรือมีความสุขนะ สวัสดีเรือ เฮ้ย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 เรือลอย เกิน โปวันนี้ เอาไว้ เรือจงลอยเรือจงลอยเรือจงลอย โอเคมากับรถสุดแล้ว บินไปตรงนี้ โอเคนะ เราห้ามเอาห้ามไปทางนี้นะ ห้ามเอาทางนี้ เราต้องขึ้นไปบนหลังคาสีเขียวๆด้านหลังคาอันนี้ สีฟ้าๆไม่ใช่สีสีส้มๆเดี๋ยวไม่ใช่สีเขียวๆให้เราเล็งไปสักประมาณนี้ โอเค ผมไปสุ่มมาผมไป สุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่เป็นไง เดี๋ยวผมกินให้ดูเลย กินกับผี ออกไป คนกำลังทำคลิปอยู่ โอเค มันก็อาจจะ โอเคแล้วเราก็ไปทางนู้น ทางนู้นเอาซิ มันจะมีคนไปกับผมวะ ไป สัก 2-3 มิลละกัน ก็ไปเรื่อยๆก็ไม่ไกลนะ เอาหันซ้ายเราไปที่เดิม คืออะไรวะ เมื่อกี้ทางอ๋ออยู่ ทางนี้ใช่ไหม ขึ้นไปทางนู้น มันจะอยู่แถวๆขวาครับ หาไปเรื่อยๆแบบเดี๋ยวหาไม่เอาเป็นว่าสมมุติว่าผมกินผลนะไปส่งผลมาละกัน ผลนะอันนั้นอะที่เขาบอกว่าที่เขาส่งมาให้ผมอะเพราะผมหาไม่เจอนะ ตรงนู้นนี่หว่า เราต้องไป save point ตรงนู้นเดี๋ยวผมก็ซื้อ ผลมังกี้ดีผลอย่างยืดหรือว่าผลของมังกี้ดีลูฟี่นั่นเอง ไม่ได้นะ อันนี้ก็รวมทั้งหมดเลย เมื่อกี้ถ้าเราไม่เห็นเพื่อนคนนั้นเราก็สามารถไปตรงนั้นได้เลยโอ้โห ไม่เลย เรามา save กันนะ จุดเดิม save ที่เดิม โอเค save แล้ว เราก็เอาผลปีศาจอันนี้ มัดเด็ก ได้ ผลอะไรมาวะ น้ำแข็งนี่ ก็โหดเหมือนกันนะ แล้ว skill นกอ่ะ ก็อันนี้ก็สำหรับคนที่อยากเล่นนะ แล้วผมซื้อดาบ มาซื้อผลปีศาจผมก่อน ชื่อผมปีศาจชื่อผมปีศาจ ถ้าคลิปนี้เสียงไม่ดังก็ขออภัยด้วยนะ โอเคเอา โอเคซื้อผลแยยี่ทำไม ชิวิง ไม่ใช่ผมซื้อผิดนาย ผมร้องเดี๋ยวซื้อผิดอะ มาพูด พูดไรสุขภาพไม่ดี ไม่ดีไม่ดีไม่ดี แล้วลองเอาดาบวันนี้นะ ฮาคิ ยังไงก็ตายอยู่แล้วอะไม่ติดฮาคิ นัดเดียวจอด นัดเดียวรู้เรื่อง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย